มื้ออีพ่อพ่อนี่ เวลาใดที่เป็นแสงหุงมงมงมาอีพ่อตื่นขึ้นมา
สองทุ่มกว่าๆหน่วยมัตตะเวน
เอ้ามาแต่เว้นเลยตัวนี้ ก็สำบ่แม่นคนเห็นหลายนี่
ถ้าว่ากินขอแรงแล้วนะ มานั่งอยู่เนี่ยกินหวานกินยาแล้วจะขอมานอนกันนะว่าท่านก็เลยปวดเหนียวก็เลยเป็นยังเหนียวอยู่หั่นน่ะ
ครับ
ปิ้นหน้าลงทงผลเดียวเบิ่งอันนั้นอันนี้
ครับ
มันมาต้องตาแสงมามาเอามันยังอยู่ปลายขามว่าซั่น พอดีเดียวเห็นเอาเอาเอามันยังคือต่ำลงมามันก็เลาะลงมามันก็ไปโลดที่
โอ
ไปว่าจะเอิ้นเด็กน้อยบ่ได้มันก็ล้างถ้วยอยู่นี่อยู่เนาะ
้ บ่
เนี่ยว่าจะบอกเขามาไล่เอา มันดับก่อนบัด
อืมแสงดับก่อน
เออแสงดับก่อน ก็เลยบ่ได้ไล่สู้เห็นนี่หยังบ่บ่นี่บ่เห็นแล้วข้าล้างถ้วยบ่ได้เดียวขึ้นไปเบิ่งว่าซั่น
อืม
บาดนี้ครับจอบมาแตะมือนั้นบ่ทันเห็นจักเที่ยเท่ามือนี้
บ่
เออ ว่ามันมันหามันนั่นเที่ยวแต่ก็แล้วไปเคาะหันออกพ่อได้นั่งเล่นอยู่หันหน้า
อืม
ก็พอเห็น บาดนี้นั่น พ่อก็เลยไปเฮ็ดโพ่นเฮ็ดหยังนะมันแปลนไว้มีโกแก่จังได๋ก็อยู่นี่ล่ะว่าซั่นน่ะว่าท่านบ่เห็นอยู่นี่หรอกว่า
อืม อืมอืม
หรืออาจสิลบตาก็แล้วเว้าบ่ได้ว่าซั่นน่ะ
โอ้
อืมก็เลยว่าไปก็เลยได้ก้อนหินก้อนนี้มานี่ล่ะมาก็เลยมาล้างหยังว่าเอาแป้งมาทาไว้อยู่ทั้งห้างเลย ก็เลยแต่ว่าคือแต่ได้หินก้อนนี้
บ่
เออหางพิษแต่ว่ามันเป็นหินหินท้องทะเลเท่านั้น
เป็นหินไอ้หาดนี่บ่
เออเป็นหินหาดนี่
โอ้
แต่ว่าคือเถอะดิรูปร่างคือมัดแต่ว่าพิษแต่ว่าเป็นหิน
เออคือคือคือสิ่งที่อันเห็นนี่บ่
เอออันที่เห็นน่ะ
อืม
เอาเบิ่งเบิ่งพอเสียวมาให้เบิ่ง
เอาเบิ่งดูล่ะพ่อ
สิสมมุติให้เบิ่ง
มันก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกอันที่คนคนละแวกนี้เห็นนำกันเบิดเพราะว่ามันมันยังบ่ดึก
อืม เออ เออมันบ่เด็ก
แม่นบ่ซั่น มันยังบ่ดึกแหม
กินข้าวแลงแล้วมานั่งอยู่นี่น่ะ
อืมเขาเจ้าก็เลยเห็นเขาเจ้าทั้งพุ่นเขาเจ้าก็ว่าเห็นแสงมาอยู่แม่นบ่
เออ เห็นมาอยู่มาแต่ตั้งดงทางหินว่าซั่น้
โอ
เพื่อพัดไปว่า
มาฮอดเรือนไอ้อีพ่อเนี่ย
เออ
หายไป
เออตำเห็นว่ามันสิไปพุ่นไปย่างบ่ไป
ครับ ครับ
จังได๋จังหลบมาพี่ว่าซั่นหลบมาแล้วเขาเจ้าก็แนมมาอยู่ดิ
เขาเขาเจ้าก็สังเกตอยู่
เออเขาเจ้าสังเกตอยู่มามามาฮอดสิเฮียนตาบีดน่ะดับปั๊บเลยว่าซั่น
โอ้
บ่ดับบัด
บ่
แต่ว่าพอนางเหี่ยวอยู่นี่กินข้าวแลงแล้วน่ะ
ครับ
สิเข้าไปนอนไปเหี่ยวซะก่อน บาดมันเหลียวเห็นเพิ่นออกจากกกขามหนีเพิ่นไปหั่น
อืม
ไปฮอดหั่นประมาณฟากให้หน้าสองงานสามงานนี่ดับปั๊บเลย
ใกล้ๆเนี่ย
อืมใกล้ๆเนี่ย
นั่นเด้จอมปลวกเขาว่าอยู่หั่นป้อไว้เบิ่งแล้วบ่หั่น
ใช่
นั่นเด้อันมีจอมปลวกอยู่อยู่ไอ้นั่นเห็นบ่
ว่าคือสิตาดีแท้
โอ้ยดีแล้วเนาะข่อยเลี้ยวไปกับเขาขึ้นเรือนอยู่นี่เห็นบ่จอมปลวกสั้นเท่าดีนี่หั่น เดี๋ยวไปก็เห็นตัวนั่นเด้จอมปลวก
อยู่หม้องใด
อยู่ใต้กกว่านี่แหมนี่กกว่านี่ เนี่ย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 มีจอมปลวกขาวเพราะว่าอยู่ใต้กกว่า
ว่านี่ บ่
อ่าสิแม่นกกกุงหรือกกซาดกกบกแม่นกกกกว่ากกบกกกบก
บ่กกว่าเนี่ยกกว่าอือคืออยู่นี่
แม่นว่าคือบก
อยู่งานนั่นติเรื่องอือคือน่ะบ่
นั่นนะนั่นอยู่ใต้เงาไม้น่ะเลี้ยวไปก็เห็นตัวนั้น
โอ้ยคือตาดีตัว
นั่นดิ พ้นปลวกไหมเห็นไหม
อืม
นั่นเด้มันลงหันบ่ว่า
เออไปว่านั่นแล้วมันดับน่ะ
เออนั่นเด้พ้นปลวกเด้นั่นเด้
อืม บ้านนี้เพราะว่าสิไปอันเบิ่งหนีพ้นนี่แต่ว่าพ้นนี่เป็นพ้นเก่ามันเขาว่ามันพ้นบ่ใหญ่
นั่นมันพ้นมาใหญ่เนี่ยเห็นบ่น่ะ
อืม
พ้นมาใหญ่อยู่ใต้เงาเงาไอ้กกเอ่อน่าสิแม่นกกสะแบง แม่นบ่
บ่
ต้นสะแบงคือต้นซาด
แล้วมันมีต้นชาเขามีกกแสดงนี่มีตะกกกันว่ากกกันเท่านี้
บ่ละเนาะมันมีกกสะแบงกกซาดอยู่ข้างกันพร้อม
เด้
แม่นอันนี้มันอยู่ข้างๆกันเลยที่พอ
เด้
เอออยู่ข้างๆกันน่ะนะ
มันก็ตาดีแต่ว่า
โอ้ยก็เดี๋ยวไปมันก็เห็นอยู่เนาะมันก็บ่พ้นใหญ่ดอกแต่ว่าเดี๋ยวไปฮู้จักว่าพ้น
เอาพ้นบ่สูงนี่พ้นมาทำนี่น่ะเออ
แหลมๆขึ้นนี่เออนั่นน่ะเออแหลมๆขึ้นนั่นนั่น
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ่งมื้อนี้ละ
เออไปเบิ่งไปเบิ่งหั่นนึกสิย่างลงไปเบิ่งน้ำกัน
สิไปเบิ่งมื้อนี้ อืม
ย่างลงไปเบิ่งน้ำกันก็ได้ด้วย
อืม พอนางหาจนพอแห้งแล้ว
โอ้ยนั่นเด้นั่นเด้อยู่ใกล้ๆง่ายๆนั่นน่ะเดี๋ยวสิพาย่างลงไปน้ำกัน ย่างบูปลาเขาเขาเจ้าในรถบ่ลงไป
หน้าก็หน้าอยู่นี่ล่ะเออ
บ่ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้เดี๋ยวเห็นอยู่น่ะพ้นปลวกตัวนั้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ
นะ
จักหน่อยอีพอ
เที่ยวเลยนะครับ
ที่เราสิพาลงไปเบิ่งจอมปลวกนะครับจอมปลวกที่เราเห็นแสงที่ว่าเนี่ยลงไปหันครับพ่อพี่น้องครับจังไดเฮาก็สิไปวิเคราะห์นำกันก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
นี่ มันมัน มันมันตัวไหน
ตัวนี้นะครับเอาเดี๋ยว
อันนี้ ก็บ่แม่นมีแต่อีพอดอกเห็นไทบ้านไทซองแถวนี้เพิ่นก็เห็นนำกันเบิดสุผู้ทุกคนอยู่แต่ว่าอ่าแต่ว่าบัดมาฮอดเฮียนอีพอกับ
คือแปด คือแปด
ไฟลูกไฟที่ว่านี่หายไปอ่าอีพอเราก็เลยสงสัยว่าน่าสิอยู่จอมปลวกแถวนี้ว่าซั่นเราหาเจนว่าบ่เห็นมื้อนี้ อ่าบุญพาโชคมากก็เลยมองไปเอ้า เราซี่ไปทั้งพุ่นว่าแสงลงทั้งพุ่นเราไปหาจอมปลวกเจนว่าก็บ่เห็นบุญพาโชคเลี้ยวไปคือเห็นเครื่องนึงรถนี่จอมปลวกเอ้าเขาเจ้าเห็นเบิดมาแถวนี้
เห็นไหม
โอ้เขาเจ้าเห็นเบิด
เออ
ให้ว่า
เขาเขาบอกของฉันแต่เขาบุญถือช่วงความไปเขามาอยู่นั่น้
โอ ออกจากไอ้ดงสางหินนั่นละมาติ
เออ ออกจากดวงสังเห็นว่าท่าน
อืม
พันบ่ได้ถามมันมันผู้ไหนเป็นผู้เห็นนั่นบ้าน ผู้ท่วงว่า มีพ่นหน่อยกับกกแก่ว่าซั่นพันบ่ได้ถาม
อืม มา
อืม
อ้าวจังไหนอีพอสิพาไปเบิ่งครับพ่อพี่น้องว่า อ่าโพนปวกที่บุญพาโชคมองเห็นนี่มันเป็นโพนปวกหรือเป็นหยังแต่ว่าบุญพาโชคแนมไปเป็นโพนปวกอีพอเราไปย่างหาหลายเที่ยแล้วว่าพ่อโพนปวกนะ อ่าบัดนี้บุญพาโชคก็เลยสิ มาเห็นพอดีอีพอเราก็สิพาย่างไปเบิ่งว่ามันแม่นโพนปวกมองไปก็ไกลสายตาพอสมควรลักษณะคล้ายๆโพนปวกครับแต่ว่าก็น่าอีพอนี่แหละแต่ว่าเราบ่เห็นโพนปวกอยู่แถวนี้จักเที่ยแล้วว่า
เป็นจอมปล
มันแม่นจอมปลวกว่าอาจารย์สามารถ
ใช่ใช่
น่ะเห็นบ่
แม่นติ
แม่นอีพาไปเบิ่งน่าจะขวางบ่เห็นเลยทีบ่เห็นจักเที่ย
บ่เห็นเนี่ยยายนี่แฮงเลาะอยู่เรื่อยก็บ่เห็นพ้นพวก
บ่
จอมปลวกก็เลียว
อีแม่เราก็ไปรออยู่เรื่อยแห่งบ่เห็นจอมปลวกจอมนี่เที่ย
โอ้อัน เห็นแตะพ้นนั่นแต่ว่าหังบ่มีกกแก่อยู่นำว่าซั่น เห็นแตะพ้นพ้นเรา
บ่ใส่พ่นไหนเห็นพ่นไหน
พูนอยู่เลาะไฟเขาพุ่นอ่ะ
โอ้นี่แม่อยู่ใกล้ๆนี่แม่นี่แม่
มันอยู่ใกล้ๆนี่บ่เห็นหรอก
ก็บอกว่านี่แม่
ได้ว่าบ่มี
โอ้ เอาไปสั่นไปเบิ่งเฮา ย่างไอ้พุ่นบ่พ่อ
เออมาพี่นี่
เอาเอาเอา อืม เดี๋ยวอีพ่อสิพาย่างไปเบิ่ง ไอ้ที่ว่าแสงม่วงๆนี่ก็กลายมาขกขามนี่ละที่
เออ
นี่ครับ เอฟ ซี ครับแสงม่วงๆก็กลายมานี่แล้วว่าซั่นเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาตะพุ่น
โอ้มาแต่ทั้งพุ่นบ่พ่อ
เออมาทางพุ่นมาพี่มามันก็พระเจ้าก็เห็นอยู่ว่ามันติว่าจะมีไปฝ่ายหัวยังแต่ท่านโดนเลยกลับกลับมาพี่
อ่า
มาซื้อนี่ว่าซั่น
อ่า
มาฮอดนี่ก็สิมันบังกกขามเจ้าบ่เห็น
ครับ
บ้านก็เพิ่นเหี่ยวอยู่หันบ้านนี้
อืม
เพิ่นเมาเมาลงจากกกขามนี่ไปหันบ้านนี่
อืมอืมอืม
แต่หากระดับปั๊บโดดว่าสิบอกได้ว่ามึงอยู่ไทย
ครับ ไปบัดนี้เฮาก็ไปเอาโชคเอาไส้ทนตัวบัดเนาะพ่อ
ท่อนตัว ของมันจะใกล้จะออกแล้วนี่
อืม
นี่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  เพราะว่ามันอยู่ในนี้กกแก่
ใจละ โอ้กกแก่น้อย
เออเนี่ยพอสูง
มันของกระโปรงไหมตัวนี้
เออนี่พ่น
อืมโอ้ยจังสี่ว่าแม่นพ่นดอก
พ่นน้อยๆเหรอกัน
มาพ่นมันค่อยแม่นของแท้
นี่มันพอเอาออกจากนี้นี่
โอ้
นี่มันอยู่นี่มาสั่นก็เลยมากลนนี่
อืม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 
ตัวมานี่นี่ตัวมานี่ตัวมาอ้อมพ่นไว้เนี่ยมาตกอยู่ในนี่นี่
อืม อืมตกเป็นพวงวับลงไป
บัวลงพุ่นอะไรนี่เออบัวลงพุ่นก็เลยเห็นเนี่ยก็จังว่าได้เอาไปฟังไว้เนี่ย
อืม อืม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 
เนี่ยอยู่นี่
ครับ ไป นั่น แต่ละยางไปทางไหนคือมีหม่องยางอยู่พอ
อืม
แต่เดี๋ยวไปว่านมันพ่นปวกละคันไปว่ามันพ่นปวกคือจะเป็นตอไม้ซะ แต่ว่ากะว่านมันตากะว่านมันพ่นปวกแล้วพอเลย
เออ
ตามตาเบิ้งอยู่นี่ อ่ะ
ก็ไปเบิ่งอีกแล้ว
โอ้ ไปครับไปน้ำกัน อ่าไปเบิ้งอันนี้แม่นยังพอนี่
แต่
เนี่ย
อันเพียก
เพือกบ่นี่นะ
เออเพียก
โอ้ยว่านมันบอน
บัวเพียกเอาคนหนึ่งไปต้มกินนี่ละ
โอ้
เนี่ยลักษณะตอนนี้อันโพดก็พูดว่าพี่ดิ มันจะไปได้จังไดฝนตก
มันเป็นหยังมันเป็นเอียดบ่แถวนี้มันคือเปลี่ยนสิ
บ่มันเขาตั้งตาย
มา
เนี่ย มันแห้ง ตายแม่ดิ
อืม
จังว่าห้วย เขาตายแล้วจัง
เดี๋ยวไปมันคือต้นโอ้ยกะว่านมัน บ่ต้นจิกกับต้นสะแบงแล้วไว้เลี้ยวไป
ต้นสูงต้นเดียวนี่แหละอยู่
ใช่ โอ้อันนี้ต้นกุ้งแม่นอยู่
อืมต้นคู
ครับ โอ้ยจะเลี้ยวต้นซาดเข่าแต่ที่นี่
มันผลิตโสนก็ยัง
อืม ไป ตายเบิดวันนี้ไหม
มันมันแรงมันผลถึงช่วงโดนโทษ
เจ้า ครับ
ตายหมดเลย
เจ้าว่าเพื่อนหญ้าเดี๋ยวนี้ น้ำขาส่งนี่เบิ้งบ่เจือดเลยเห็นบักหญ้า
เบิ่งบ่เจ็ดบักงามมันมันบ่มีกล้วยกิน
อืม มันเบิดสมัยคุ้ยเนาะ
มันหมดสมัย แล้วตายหมดขอว่ามันสิตายหมดถือได้บุญมันส่งเมื่อขึ้นจังน้อยเกินสี่คน
ครับ
ว้ามันคือเปลี่ยนในสี่ที่ไหนวะ
อืม หญ้าคมเปล่าก็บ่อึด
บ่อึดบาดตะขาตะคนนั้นคนนี่มาหอดซื้อนี่กันนี่ดับ
โอ้มาฮอดซื้อนี่
เออออกจากพ่นขามเนี่ยมันตำลงมาตำล้งมาหอดซื้อนี่
โอ เนี่ยครับเอฟซี ครับออกจากพ้นขามนี่พ้นขามที่เห็นอือคือนี่นะครับ
จังว่ามันอยู่หัน
เนี่ย หลังจากออกจากพ้นขามแล้วก็ลอยมานี่นะครับก็ลอยมาลอยมาลอยมา มาลงตำแหน่งที่แอดมองเห็นเป็นจอมปลวกอยู่นี่ครับนี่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 พ่อไปเบิ่งด้วยนี่
เฮ้ย
นี่นี่จอมปลวกเดี๋ยวเห็นอยู่นี่
ว่ามันบ่มีเราได้ก็ว่าบ่มี
บ่มีจังไดนี่โคโม่อยู่หัน
เฮ้ย
บ่มีจังไดโคโม่อยู่หัน
เฮ้ยมันก็สิเว้าให้ไป
<laughs> บ่เงือดก็สิได้เงือดแล้วว่านี่
เลาะอยู่นี่จนพอแห้งนี่บ่เห็นพ้นผัวกะเสียนี่
บ่ โอ้ยเอ้ามันยังมีหอยโข่งมีตัวอยู่ในหมู่นี่เนาะพอ
อืมนี่อยู่ห่างจ้ะ
ยังมีหอยโข่งหอยหน้าอยู่ตัวนี้โอ้
เจ้าห้อยแม่เป็นมหา
<coughs> มันหากินหยังบ่แมวก็ได้
ที่เขาว่ามันสิมีปลาขอนอยู่บ่
โอ้ แมวก็หากินปลาควันคือกัน
อืม
คือบ่เอาวิ่งให้มันนำเนี่ย <laughs>
ใส่พุ่น
นั่นเด้นั่นเด้พ่นต้นพอ
นั่นครับ ข้างหน้านะครับ
ทั้งนานี่พ่นต้น
เป็นจอมปลวก
อืม
คือว่ายางลงให้หน้าพอโอ้ย
พี่เดี๋ยวมา
บูไปหันแม่พอแม่ โอ้ยข่อยลงทั้งให้หน้าพี่เด้อมันเป็นสิ
มาพี่มาพี่
ฮะ
ข้างเก่ามันอยู่พี่
บ่
นี่เอา
พ่นปวกแม่นบ่นี่
ว้ายแม่น
นั่นเด้นั่นเด้เห็นบ่พ่นปวกตัวน่ะ
ว้ายแม่นอีโอ้ย
ฮะ แม่นกกแก่บ่หันหรือกกอีหยัง
ถามได้แล้วว่าบ่มีโค่นตักเสียแล้วว่า
นี่เด้มันต้นต้นหยังนี่ผมว่ามันต้นสะแบงแม่นบ่ แม่นสะแบงบ่พอ
เมื่อนั้นต้นนี้ยังบ่ลืม
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย่างอ้อมหน้าก็บ่เห็นจักเทียบ่พ่นนี่
บ่บ่เห็นจักเสียเห็นตั้งแต่ปลาจังซี่
โอ้ยเอาเห็นแล้วบาดนี้แม่นแล้วบัดไทเฮา
โอ้ยแม่นคักก็คนหยังเสียงงามปานหยัง
แม่นบ่พอ
แม่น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 
นี่ละบาดนี้แม่นแล้วเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วโอ้ถือแต่มาบูรณะมาถางออกให้เด้อมันหกมันเหี่ย
นี่ครับผู้ชมครับ
เราก็ให้โชคให้
แต่ว่ามาก็บ่เห็นจักเทียนว่าพอผมก็เห็นนี่แหละที่
บ่ ช่วยหยัง
<laughs> เจ้าของหน้ายางเลาะบ่เห็นผมเดี๋ยวมาเอาคือคือพ่นแท้อยู่หั่นวะ
โอ้เดี๋ยวเห็นจอมจี
ครับเห็นเห็นจอมพอว่าอยู่นี่
โอ้ยบ่ได้เอามีดมานำ
โอ้ยอย่าถางเถอะ
บ่คิดพ้อ
เออบ่ถาง เนี่ยเพิ่นให้โชคให้ใช้นี่ตีแต่สิแปลนพ้นตัวนี่
เนาะ
พ้นเข้ามานี่
โอ้ยเป็นพ่อนคือโบดคือฉิมครับน้องบาดนี่
<laughs> คือบทคือสิมตี
โอ้ยโหดเว้ย
คุณตาก็เห็นดวงไฟลอยมาตกลงที่ตรงนี้เลยครับ
อันนี้เป็นกกจิกนี่บ่แม่นกกอันนั่นนี่
โอ้กกจิกบ่พอ
เออกกจิก
กกหั่งตัวหัน
มันกกหั่ง
บ่บ่แม่นจิกคนต้องหั่ง
โอ้ต้นหั่งต้นหั่ง
ครับ
ตรงนี้เลยครับที่คุณตาเห็นดวงไฟลอยมาตกนี้เลยครับ
อืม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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
แม่นบ่มานี่บ่พอมาตกลงนี่บ่
โอ้ นี่มาหอดให้หน้าให้แท่งนั่นดับนั่นนั่นให้แท่งเออ
บ่ โอ้ใกล้ๆเนี่ย
ดับดับใกล้ๆนั่นน่ะกันแท้หั่นน่ะ
โอ้มาดับนี่
มาดับนี่
อืมแสดงว่าเขาจะเข้านี้
พอแล้วคิดว่าบ่มันอยู่พ้นนั่นบ่พ้นนั่นมันบ่มีหยังนั่นตะได
พ้นนั่นบ่มีหยัง
อืม
ก็สิแม่นอยู่นี่ทนตัว
จังว่าเขาเจ้าว่าท่วงว่าพ้นน้อยๆดอกว่าซั่น
โอ้ผู้ใดล่ะเป็นผู้ทวง
อันก็สิเป็นหมอธรรมหมอหยังทั้งตัวเขาผู้ผีเว้าเด้
โอ้หมอถ้ำ หมอถ้ำทวง
หมอธรรมหมอหมอไปซั่นตัว
โอ้เอาเอา
เขาเว้าให้ฟัง
ลองเบิ่งดูบ่นี่พ่อกระเทียได้โชคได้ใช้
อืม
อาอีพ่อกำลังถีดอ่าขอโชคขอใช้บ่นี่ แต่เก่ากับบ้านแม่นสิบบ้านซาหาบ้านเลือกกับบ้านอีพ่อตาฝันแม่นนี่ตัวประเภทขอโชคขอใช้ ใช้เบิ่งดูยังบ่บ่ทันขอคือยังเห็นแล้วเลขแปดคือจังได
<laughs> โอ้ย มาหัวก็เห็นหัวก็หูจักเด้อทีนี้ลูกหลานก็ บ่ได้มาที่จักเทียบ่ค่อยได้ค่อยมาก็บ่ได้สังเกต
น่าจะของแท้ๆนี่ล่ะติ
อืมนะของพูดน่ะลงฮอดพุ่น
เออ
ฮอดปลายพุ่น แม่นหมด ให้ออกมาดู ลูกหลานขันท่าอยู่นี่อีหลีก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานก็สิมาบูรณะ ให้งามให้เกลี้ยงให้เมือน
อืม
ก็สิได้มาเฮ็ดหอเฮ็ดศาลเฮ็ดห้องให้พุ่นเด้ เอ้ยของนี้มีในคำฝันเด้อ หลวงปู่หลวงตาที่เห็นเป็นท่วงว่าอยู่นี่ก็ ให้คนมีได้คำฝันเด้อมื้อแรงนี่เด้อเลขก็ใกล้สิออกแล้วให้โชคให้ลาภให้ได้มีเงินมีทองมาสร้างมาแปลงให้ได้กินได้ทานน้ำกัน สร้างวัดว่าอาราม โอ้ยบ่เห็นจักเทียแล้ว ถามได้ผู้เลาะหน้าเกี่ยวหญ้าอยู่น้ำมูนี่แต่ว่าบ่มีพ้นจักเทียเพราะว่า
ก็ลอยมากับมาเวียดบางนี่หุ้มมงมงมากก็สิแม่นมาลงนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
มันก็สิลงนี่ทนตัวโอ้ยมันสิแม่นแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออบ่มีหม่องให้ลงเนาะ
อืม
คันแม่นไอ้ยุควิทยาศาสตร์ก็สิแม่นสนามเชียงสนามไอ้ลานบินเพิ่นที่นี่เนาะ
อืมอืม
สนามบินเพิ่นซั่นตัว
อืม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 
คันแม่นยุคยุคเฮาหว่า
เออแม่น
ยุคอ่าลงก็ลงน้ำพ่นปวกไปจังซั่นมันบ่พอปกติแล้ว
เรื่องน้ำพ่นปวกตัว
โอ้
เป็นเอาไทยจังสั่นแหละ
เป็นซั่น
เออหลวงปู่หลวงตาก็ได้ขอให้
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นบัดนี้ครับ
โชคได้ลาภเด้อ อืมอีก็ให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานได้ ตัวดีตัว นั่นนำเด้อ อ้าวโชคดีจงคอยมาพ้อลูกหลานบ่มาก็เลยสิบ่ฮู้จักว่าอยู่นี่ถ้าอยู่นี่อีหลีก็ขอให้ นิมิตในคำฝันเด้อสาธุ เจ้าที่เจ้าทานก็ได้ อืมใช่เลย นี่คิดกินลงอยู่ฟองแป้งก็ได้ นี่เขาไปกินลงใส่ อืม
ธูปนี่จุดห้าดอกบ่พ่อ
หืม
จุดห้าดอกบ่รู้ธูป
ทูบหาหรอก ทูบขอได้
อืมธูปขอห้าดอกเนาะ
อืม
อืม
อืม อืม อืม ก็บ่ได้เนาะมันส่งมอนแน่นอนตัว จุดไสเนาะบอนสิปล่อยสิออกมาให้เนาะ ปูตาก็ได้
เดี๋ยวหามุมมันเห็นชัดๆก่อนพอ โอ้ยอยู่นี่ก็มีแต่หินตัวนี่สุดโศกหินตัวนี้เนาะพอเนาะ
อืม มันเป็นน้ำห้องไหลลงไปนี่
อืม
เลยจ้องมองมาเพิ่นเขียน อ๋อคือบ่เรียบอ่ะ เอา ให้ลูกให้หลาน เด้อกูน้องตาก็ได้ โอ้ยบ่ได้เอาผ้ามาลำเนาะ เอาปล่อยออกมาเด้อปู่เอ้ยถ้าอยู่นี่อีหลีก็ได้ให้ลูกให้หลานได้เห็น น้ำลายหูลายตาสุผู้สุคน กันถ้าอยู่นี่ก็ให้บอกเลขบอกหวยลูกหลานเอาจ่อๆไว้ไว้นี่ถ้าบ่นั่นก็ให้เขาได้มีในคำฝันอีกเด้อ สัพเพกาเมจลุเปคิริสิขลตเตจันตลิเกวิมาเนทีเปละเทจะคาเม ตะโลนะคหเนเคหาวัตุมิเคเต พมมาจายันตุเทวาสลถลวิสมัยยะคันทัมภนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนกโลอายัมปทันตาสาธุเอาให้ออกมาปล่อยมาเลยปูเลย เอาปล่อยออกมาลูก อืม เนี่ยปู เนี่ยมันหัวหล่อบ่มันตั้ง มันต้องหล่อตั้งที่ เที่ยวใส่
ไม่เท่าหรือพอ
เป็นกกพรม โอ้ยนี่แหละครับครับเลยบาทโคเห็นโค่นกับเสีย อืมไปกระเป๋านี่ อืมของหา
เอาเอาเด้อปู่เอ้ยกันใจ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำอีหลีก็ได้ให้ได้สร้างวัด ดงสร้างหินนำอีหลีก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
เออออกมาให้เพิ่นเห็นมึงดูตัวแดงๆมึงดู เออตัวงามๆบ่แดงก็ได้ตัวสีใดก็ได้ว่าแต่ให้เป็นตัวเห็นเด่นชัด เออ ออกมาเบิ่งดูให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นนำเบิ่งดูบัดนี้ เห็นตัวใดล่ะพ่อ คือตัวใด
มันเป็นอันนั้นดิ
เป็นตัวใดพ่อ
เป็นสองห้าสามดิ
ฮะ
สองห้าสามเนาะ
เห็นเป็นสองห้าสาม
อืม
อืม
สองห้าสาม
ลูกบ่เห็นเดี๋ยวนี้ว่ามันกำตาไว้เดี๋ยวนี้นะ
อันทางนี้มันเห็น มันเห็นเลขสามตัวเลย
อืม
ห่วย มาเบิ้งมาเบิ้งนี่นี่นี่มามาเบิ้งนี่ที่บอก
เอาสี่ดูพ่อ
เออเขียนงามๆปู นี่ตัวหนึ่งแถวหนึ่งนี่นี่
อืมเห็นเป็นตัวใดบัดนี้พ่อเห็นตัวใด
แถวนี้บ้านมาเบิ้งแถวนี้แล้วกัน
แถวนี้
จ้ะ นี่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  สี่ ห้าสามนี่
สี่ห้าสาม
เออ
แถวล่างเลยบัดนี้พ่อ
นี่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 มาพี่มามามาขังทางนี้มาก็สิเห็น
อืมอ๋อ อืมอืม
นี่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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้
นี่นี่นี่
โอ้
เนี่ยเนี่ย นี่เลขเนี่ยนี่เลขสี่ ว่ามันเลขสองอันนี้เป็นเลขสามนี่ นี่
สี่ห้าสามมาที่พอ
นี่ เออ
อืม
เนี่ย นี่ไปเห็นโอ้บาทนี้แห้งแก้งคักที่บาทนี่
เห็นเป็นตัวใดบ่นี่
บาทนี้ก็เป็นตะเข้านะมันเป็นสี่สอง สี่สองสาม
สี่สองสาม
เออสี่สองสามคือเก่านี่
อืม
นี่นี่เห็นบอกเขามุมอยู่นี่นี่นี่
อืม
นี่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 แถวนี้เลขมันเงาไปทางสั้น
อืม เห็นเป็นสี่สองสาม
เออสี่สองสาม
จับตัวใดก็ตัวแรก
สี่สี่น่ะเป็นตัวแรก
ครับ
หลักร้อย สองสาม
สี่สองสามเนาะพอเนาะ
เออสี่สองสาม
เออนั่นเห็นบ่
อืม เบิ้งเบิ้งแถวใต้นี่เบิ้งเบิ้งเห็นบ่แถวใต้
เห็นเห็นพอเห็น
เออนี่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 
แถวใต้เห็นเป็นหยังพอ
เบิ้งเด้อ เด้อครับก่อนโอ้ยเบิ้งไปแล้วก็ตาลาย หมอยแถวใต้เห็นเบิ้งยังที่มันคือเป็นจัง มันเป็น หมอยคือหลายตัวแถวน้อยนี่เนาะให้ให้ให้ยังให้หลายตัวปูให้ ให้ตัวเดียวบ่ง่ายๆโลด โอ้ยหูจักแล้วละบาท
ตัวใดพอ
หนึ่ง หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เออหนึ่งแปดหก
กับสี่สองสาม
เออกับสี่สองสาม
หนึ่งแปดหกกับสี่สองสามครับผู้ชม
เออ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  หนึ่งแปดหก โอ้ยก็หลายตัวแต่โอ้ตัวนี้มันก็เป็นสีน้อยเนาะ แม่นอ่ะเอาเลยกระปู
หนึ่งแปดหกกับสี่สองสามเนาะพอเนาะ
เออเออเออนี่เท่านั้น
อ่ะนี่ละได้ผลสรุปแล้วครับผู้ชมครับหนึ่งแปดหกกับสี่สองสามอีพอเราเห็น อ่าถึงแอดกับว่าเห็นหยังดอกแอดมืดตึบตอนนี้ แต่ว่าอีพอเราเปลี่ยนผู้เป่าสักขี้เทวดาแล้วก็เปลี่ยนผู้จุดธูปเราก็เห็นหนึ่งแปดหกกับสี่สองสามครับผู้ชมครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ